สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hack ธรรมพอดแคสต์ที่จะชวนคุณมา hack ความคิด ถอดรหัสชีวิต และหาทางออกจากเกม ที่เราอาจจะติดอยู่โดยไม่รู้ตัว ผมก้องครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังเราครั้งแรกนะคะ ช่องนี้เป็นเหมือนที่พักใจของคนที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกซึ้งขึ้น ด้วยธรรมะในภาษาที่คุยกันง่าย ๆ ค่ะ ถ้าพร้อมจะมองชีวิตในมุมใหม่แล้ว อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากเราค่ะ
ใช่เลยครับ น้องมิ้นครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเลยก็ได้ครับ มันคือการค้นพบสวิตช์ตัวหนึ่งในใจ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าเราเจอมันแล้ว กดเปิดได้แค่ครั้งเดียว ชีวิตที่วุ่นวายของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยครับ
แค่ฟังว่าปลดล็อค God Mode มิ้นก็ตื่นเต้นแล้วค่ะพี่ก้อง แต่ในชีวิตจริงของมิ้นเนี่ยสิคะ มันตรงกันข้ามเลย ไม่รู้สึกว่ามีพลังพิเศษอะไรเลยค่ะ กลับรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังฉายหนังซ้ำเรื่องเดิมอยู่เลยค่ะ
หนังซ้ำ น่าสนใจครับ เป็นยังไงเหรอครับน้องมิ้น
คือมันรู้สึกว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาก็ไม่รู้ค่ะพี่ก้อง เหมือนดูหนังเรื่องเดิมเป๊ะๆแค่เปลี่ยนนักแสดงไปเรื่อยๆ เช่นนะคะ ความรู้สึกน้อยใจ เดี๋ยวก็น้อยใจเพื่อน พอย้ายที่ทำงานก็น้อยใจเพื่อนร่วมงานคนใหม่ มีความรักก็น้อยใจแฟนอีก หน้าตาของความรู้สึกมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ แค่เปลี่ยนตัวละคร หรือความกังวลเรื่องเงิน มันก็หน้าตาแบบเดิมเลย แค่เปลี่ยนจากกังวลค่าเทอมมาเป็นกังวลค่าผ่อนบ้าน มันเหมือนเราติดอยู่ในบทหนังเรื่องเดิมๆที่เราไม่ได้อยากเล่นเลยค่ะ พี่ก้องเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ
เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพชัดมากเลยครับน้องมิ้น พี่ว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ต้องเคยรู้สึกแบบนี้แน่นอนครับไอความรู้สึกเหมือนชีวิตมันวนอยู่ในอ่างแบบนี้นะครับ ถ้าให้พูดภาษาบ้านๆเลยนะครับ มันเหมือนกับนิสัยของจิตใจที่มันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติครับ
นิสัยของจิตใจ เหมือนโปรแกรมที่ถูกตั้งค่าไว้แล้ว
ใช่เลยครับ เราเหมือนตัวละครในเกมที่ถูกตั้งโปรแกรมให้มีนิสัยขี้กังวล พอเจอสถานการณ์ A ก็จะกังวลแบบหนึ่ง พอเจอสถานการณ์ B ก็จะกังวลอีกแบบหนึ่ง แต่แก่นของมันคือความกังวลเหมือนเดิม พอเรารู้สึกตัวว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตฉันมีแต่เรื่องแบบนี้ เราก็พยายามจะหาทางแก้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็พยายามเต็มที่เลย อ่านหนังสือ How to เยอะมาก ไปเข้าคอร์สต่างๆ เปลี่ยนงาน พยายามเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเลยค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราส่วนใหญ่กันทำกันครับ เราพยายามเปลี่ยนฉากหรือเปลี่ยนตัวละครในชีวิต แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งครับน้องมิ้น ว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ฉากหรือตัวละครรอบข้าง แต่มันอยู่ที่นิสัยของตัวละครหลัก คือตัวเราเองต่างหากครับ
โห เจ็บเลยค่ะ
<laughs> ครับ ต่อให้เราย้ายไปเล่นเกมด่านใหม่ที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าเรายังใช้ตัวละครตัวเดิมที่มีนิสัย ขี้กลัว ขี้กังวล ขี้น้อยใจ ไม่นาน เดี๋ยวเราก็จะสร้างปัญหาแบบเดิมในด่านใหม่นั้นอยู่ดีครับ
จริงที่สุดเลยค่ะ พอมิ้นเปลี่ยนที่ทำงานตอนแรก ๆ ก็ดีใจ ตื่นเต้น แต่แป๊บเดียวก็เริ่มเจอปัญหาเดิมๆ กับคนแบบเดิมๆ ความรู้สึกกดดันแบบเดิมๆ ก็กลับมา มันคือเรื่องจริงเลยค่ะ แปลว่า นิสัยที่สร้างปัญหาพวกนี้ มันยังอยู่ที่เดิมในใจเรา
ถูกต้องครับ และนี่คือความสุดยอดของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นเหมือนคนที่ไม่ได้พยายามสร้างเกมด่านใหม่ๆ มาให้เราหนีปัญหา แต่ท่านค้นพบวิธีเปลี่ยนนิสัยของตัวละครได้จากข้างใน ท่านเจอทางที่จะเข้าไปรีเซ็ตนิสัยเก่าๆทั้งหมด แล้วสร้างนิสัยใหม่ที่จะไม่สร้างความทุกข์ให้เราอีกเลย ซึ่งสภาวะที่เราเปลี่ยนนิสัยเก่าได้สำเร็จนี่แหละครับ คือสิ่งที่พี่เรียกว่าการปลดล็อก หรือการตื่นจากเกมนี้
การปลดล็อกในความหมายของ
พี่ก้องนี่คือ เราจะเป็นคนสมบูรณ์แบบ ไม่มีอารมณ์โกรธ ไม่มีความกลัวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่แบบนั้นครับน้องมิ้น การปลดล็อกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการกลายเป็นหุ่นยนต์ แต่หมายถึงการที่เรารู้ทันเกมครับ เหมือนคนที่กำลังเล่นเกมอยู่ แล้วจู่ๆก็รู้ตัวขึ้นมาว่า อ้าว นี่เราอยู่ในเกมเหรอเนี่ย พอเรารู้ทันแล้ว เราก็จะเห็นว่า อ๋อ ไอ้ที่วิ่งไล่เราอยู่ มันก็แค่ตัวละครในเกมนะ ไอ้ความรู้สึกกลัวที่เกิดขึ้น มันก็แค่ปฏิกิริยาของตัวละครเรานะ เมื่อเรารู้ทันแบบนี้ เราก็จะไม่ถูกเกมหลอกให้เชื่อเป็นจริงเป็นจังอีกต่อไป เราจะเล่นเกมนี้ได้อย่างอิสระ โดยไม่ทุกข์ไปกับมันครับ
โห ขนลุกเลยค่ะ มิ้นอยากรู้ทันเกมบ้างแล้วค่ะพี่ก้อง แล้วเราจะรู้ทันเกมนี้ได้อย่างไงคะ
นี่คือส่วนที่เรียบง่ายจนน่าทึ่งเลยครับน้องมิ้น กุญแจที่จะทำให้เรารู้ทันเกมเนี่ย มันไม่ใช่คาถาศักดิ์สิทธิ์หรือเคล็ดลับที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นกับเราทุกลมหายใจ กุญแจนั้นคือ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็หายไป
เดี๋ยวนะคะพี่ก้อง ขออีกทีนะคะ นี่คือกุญแจเหรอคะ อะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็หายไป มันดูธรรมดามากเลยค่ะพี่ก้อง เหมือนเป็นคำที่เราก็ได้ยินกันบ่อยๆ มินนึกว่าจะเป็นเคล็ดลับอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้ซะอีกค่ะ
<laughs>
พี่เข้าใจเลยครับ มันเป็นความรู้สึกเหมือน แค่นี้เองเหรอ ใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับ คือความลับที่ซ่อนอยู่ในที่สว่างที่สุด
แล้วทำไมคำพูดธรรมดาธรรมดาแค่นี้ ถึงกลายเป็นกุญแจที่ทรงพลังที่สุดได้ล่ะคะพี่ก้อง มิ้นยังไม่เข้าใจเลยค่ะ
เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันมากครับน้องมิ้น ระหว่างการรู้จากความคิด กับการเห็นด้วยใจจริง ๆ พี่ขอเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับการที่เรารู้ว่า การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี กับการที่เราลุกขึ้นไปออกกำลังกายจริง ๆ นะครับ
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ
คนหนึ่งแค่รู้แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเลย แต่อีกคนหนึ่งเขาได้สัมผัสประสบการณ์นั้นจริง ๆ เขาได้รู้สึกถึงเหงื่อที่ออก หัวใจที่เต้นแรง ความสดชื่นหลังออกกำลังกาย การเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ
หมายความว่า ถึงปากเราจะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรื่องร้ายก็ผ่านไป แต่ลึกๆแล้ว ใจเราไม่ได้เชื่อแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
ถูกต้องครับ นิสัยเก่าของจิตเราทั้งหมด ถูกสร้างขึ้นบนความเชื่อที่ตรงกันข้ามเลยครับ จิตเราถูกฝึกมาให้เชื่อว่า ความสุขต้องอยู่กับฉันตลอดเวลานะ ฉันต้องเป็นคนเก่งเสมอ ฉันรับไม่ได้กับการสูญเสีย นิสัยของจิตเรากำลังพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คือการพยายามจะเหนี่ยวรั้งสิ่งที่โดยธรรมชาติแล้ว มันต้องไหลผ่านไป ดังนั้นการเห็นความจริงว่าทุกอย่างแค่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป มันจึงไม่ใช่แค่การปลอบใจตัวเองธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการตื่นจากฝันครับ
ตื่นจากฝัน
ใช่ครับ เหมือนเราฝันร้ายว่าโดนผีหลอก เราจะกลัวมาก แต่ในวินาทีที่เราสะดุ้งตื่นแล้วรู้ว่า อ๋อ ฝันไปนี่เอง เกิดอะไรขึ้นครับ
ความกลัวทั้งหมดก็หายไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังจำเรื่องในฝันได้ แต่เรารู้แล้วว่ามันไม่จริง
นั่นแหละครับ การเห็นความจริงข้อนี้ด้วยใจก็เหมือนการสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายของชีวิต และเมื่อเราตื่นขึ้นครั้งแรกนะครับ มันจะทำให้กำแพงที่ขังเราไว้ในฝัน พังทลายลง 3 ด่านใหญ่ ๆ ซึ่งกำแพง 3 ด่านนี้แหละครับ คือสิ่งที่สร้างเกมทั้งหมดขึ้นมาให้เราติดอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันครับ ว่ากำแพงแต่ละด่านมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วการตื่นครั้งเดียวนั้น มันทะลวงกำแพงพวกนี้เข้าไปได้ยังไงครับ ก่อนเบรกเราคุยกันว่า กุญแจที่จะทำให้เราตื่นจากฝันร้ายของชีวิต คือการเห็นด้วยใจจริง ๆ ว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็หายไป และผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า การตื่นรู้ครั้งแรกนี้ จะทำให้กำแพงที่ขังเราไว้ในเกม พังทลายลงพร้อมกัน 3 ด่านเลยครับ
ค่ะ มิ้นจำได้ กำแพงสามด่านที่ทำให้เราเชื่อว่าฝันร้ายที่เราเจออยู่เป็นเรื่องจริง อยากรู้แล้วค่ะพี่ก้องว่ากำแพงแต่ละด่านมันคืออะไรกันแน่คะ
ได้เลยครับ มาดูกำแพงด่านแรกกันก่อนเลย ด่านนี้เป็นกำแพงที่หนาและแข็งแรงที่สุด เป็นเหมือนกำแพงเมืองชั้นในสุดเลยครับ กำแพงนี้มีชื่อว่า กำแพงที่ชื่อว่า ตัวฉัน
กำแพงตัวฉัน ฟังดูแปลกๆนะคะ มันเป็นยังไงคะ
มันคือความเชื่อที่ฝังอยู่ในใจเราลึกมาก ๆ เลยครับน้องมิ้น ว่ามันมีตัวเราอยู่จริง ๆ เป็นก้อนๆ เป็นแกนกลางของทุกอย่าง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเรามีความคิด เราจะรู้สึกว่า ฉันกำลังคิด เวลารู้สึกเจ็บ เราจะรู้สึกว่า ฉันกำลังเจ็บ กำแพงนี้มีหน้าที่คอยเอาคำว่าฉันกับของฉัน ไปแปะไว้บนทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะพี่ก้อง ก็มินกำลังรู้สึกอยู่จริง ๆ นี่คะ
นั่นคือสิ่งที่กำแพงนี้มันหลอกเราได้สำเร็จมาตลอดชีวิตครับน้องมิ้น พี่ขอเปรียบเทียบกับรถยนต์หนึ่งคันนะครับ เวลาเรามองเราก็เห็นว่ามันคือรถใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองค่อยๆ ถอดชิ้นส่วนมันออกมา ถอดล้อออก ถอดประตู ยกเครื่องยนต์ออก เราจะเจอแต่ชิ้นส่วนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเจอแต่เหล็ก พลาสติก ยาง
คำถามคือ มีชิ้นส่วนไหนไหมครับ ที่เราชี้แล้วบอกได้ว่า นี่ไงตัวตนที่แท้จริงของรถ มันไม่มีใช่ไหมครับคำว่ารถเป็นแค่ชื่อที่เราใช้เรียกชิ้นส่วนที่มาประกอบกันชั่วคราวเท่านั้นเอง ตัวฉันก็เหมือนเป๊ะเลยครับน้องมิ้น
โห
ตัวเราเป็นแค่ชื่อที่ใช้เรียกการรวมตัวกันชั่วคราวของร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด ไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราจริง ๆ แยกออกมาจากสิ่งเหล่านี้เลย แล้วการตื่นรู้มันมาทลายกำแพงนี้ได้ยังไง ก็ในจังหวะที่เราเห็นว่าความคิดมันผุดขึ้นมาเอง แล้วก็หายไปเอง เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมา แล้วก็ลอยไป เราจะเห็นมันก่อนที่กำแพงตัวฉันจะเอาป้ายความคิดของฉันไปแปะทันครับ
เราเห็นความคิดโดยที่ยังไม่มีฉัน เข้าไปเป็นเจ้าของ
ใช่ พอเราเห็นแบบนี้ครั้งแรก เราจะอ๋อขึ้นมาเลยว่าที่ผ่านมาเราถูกหลอก มันไม่มีเจ้าของความคิดอยู่จริงนี่นา พอนึกได้อย่างนี้ปุ๊บ เปรี้ยง กำแพงที่สร้างขึ้นบนความเชื่อว่ามีตัวฉันอยู่จริง ก็จะเริ่มแตกร้าวขึ้นครั้งแรกครับ
โห ฟังแล้วเหมือนพื้นดินที่เรายืนอยู่มันหายไปเลยนะคะพี่ก้อง ถ้าไม่มีตัวฉันจริง ๆ แล้ว ใครกำลังนั่งคุยกับพี่ก้องอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ คำตอบก็คือ สิ่งที่กำลังนั่งคุยอยู่ตรงนี้ ก็คือการทำงานร่วมกันของร่างกาย และจิตใจที่ประกอบกันขึ้นชั่วคราวเหมือนรถยนต์คันนั้นแหละครับ พอเราเลิกยึดว่ามีฉันที่เป็นคนขับอยู่ข้างใน เราจะเบาขึ้นอีกเยอะเลยครับ และเมื่อกำแพงด่านแรกเริ่มร้าว กำแพงด่านที่2ก็จะพังตามได้ง่ายขึ้น กำแพงด่านที่2ก็คือ กำแพงแห่งความไม่แน่ใจ
ความไม่แน่ใจ ความลังเลสงสัย
ถูกต้องครับ กำแพงนี้จะคอยขวางเราไว้ด้วยคำถามว่า ทางที่พระพุทธเจ้าสอนมันจะดีจริงหรอ นั่งสมาธิแล้วจะช่วยได้จริงหรอ มันจะเสียเวลาเปล่าหรือเปล่า มันคือเสียงในหัวที่คอยดึงเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ครับ
จริงด้วยค่ะ เหมือนเวลาเพื่อนชวนไปร้านอาหารเปิดใหม่ที่เราไม่รู้จัก ถ้าเราไม่เคยไปกินเอง เราก็จะลังเลอยู่นั่นแหละค่ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ใช่เลย เราได้แต่อ่านรีวิว ฟังคนอื่นเล่า เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ในวินาทีที่น้องมิ้นได้ตักอาหารจานนั้นเข้าปากคำแรก เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็รู้เรื่องเลย ไม่ต้องถามใครอีกแล้ว หายสงสัยทันทีเลยค่ะ
นั่นแหละครับ การเห็นความจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็หายไปด้วยใจตนเอง มันก็เหมือนการได้ชิมรสชาติของความจริงคำแรกครับ พอเราได้ชิมเองแล้ว ความสงสัยทั้งหมดเกี่ยวกับเส้นทางนี้ มันก็หายไปเลยครับ กำแพงเห็นความไม่แน่ใจก็จะพังคลืนลงมา และนั่นก็นำไปสู่กำแพงด่านสุดท้ายครับ คือกำแพงแห่งการยึดติดแบบผิดๆ
การยึดติดแบบผิดๆหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงการเชื่อว่าแค่เราทำความดีภายนอกเยอะๆก็พอแล้ว เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้เราพ้นทุกข์เอง พี่เปรียบเทียบเหมือนคนอยากสุขภาพดีนะครับน้องมิ้น เขาก็เลยไปซื้อวิตามินที่แพงที่สุดมากิน ไปสมัครฟิตเนสหรูๆ แต่กลับบ้านไปก็ยังกินแต่ของทอดของมันไม่ยอมนอน
อ๋อ คือทำแต่เรื่องภายนอก แต่ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยการใช้ชีวิตข้างในเลย
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าแค่การกระทำภายนอกจะช่วยให้เขาสุขภาพดีได้ โดยที่ไม่เข้าใจว่าสุขภาพที่แท้จริงมันต้องเริ่มจากนิสัยข้างใน พอเราตื่นจากฝันแล้ว เราจะเข้าใจทันทีว่า ความสุขที่แท้จริง มันต้องแก้ที่นิสัยของจิตใจ ไม่ใช่แค่การทำพิธี หรือขอพรสวยๆ งามๆ พอเข้าใจแบบนี้กำแพงแห่งการยึดติดแบบผิดๆ ก็จะพังลงมาครับ
พอพี่ก้องอธิบายเป็นกำแพง3ด่านแบบนี้ มิ้นเข้าใจชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วพอเราทลายกำแพงทั้ง3ด่านนี้ลงได้ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนคะพี่ก้อง
พี่จะสรุปผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 2 ข้อนะครับ ข้อแรก เหมือนเราได้รับหลักประกันเลยครับว่า ต่อจากนี้ไป ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดอะไรในชีวิตอีก เราจะไม่มีวันตกต่ำไปเกิดในที่ที่ลำบากอย่างแน่นอน ประตูสู่ทางที่ไม่ดีจะถูกปิดตายไปตลอดกาลครับ
โห แค่ทลายกำแพงได้ครั้งเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ และข้อที่ 2 มันเหมือนเวลาเราขับรถหลงทางอยู่ในป่ามานาน แล้วจู่ๆเราก็ขับออกมาเจอถนนใหญ่ที่มีป้ายบอกทางไปสู่จุดหมายอย่างชัดเจน เราอาจจะยังขับไม่ถึงจุดหมายนะครับ แต่เรารู้แล้วว่าเราไม่มีวันหลงทางอีกต่อไปแล้ว ยังไงก็ถึงที่หมายแน่นอน แค่ต้องขับต่อไปอีกหน่อยเท่านั้นเอง
ฟังแล้วมีกำลังใจมากเลยค่ะพี่ก้องเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย พอเข้าใจเรื่องกำแพงสามด่านแล้วชัดเจนมากเลยค่ะ แล้ววิธีที่จะไปทลายกำแพงพวกนี้ล่ะคะ เราต้องใช้เครื่องมืออะไร ต้องเริ่มทำยังไงคะ
เป็นคำถามที่ถูกต้องที่สุดครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าต้องทลายกำแพงอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อไปก็คือการศึกษาแผนที่และเครื่องมือที่จะใช้ในการเดินทาง และไม่ต้องห่วงครับ พระพุทธเจ้าท่านได้มอบแผนที่และกล่องเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบที่สุดไว้ให้เราแล้ว เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาเปิดกล่องเครื่องมือนี้ไปพร้อมกันครับ
เราเพิ่งคุยกันไปถึงกำแพง3ด่านที่ขังเราไว้ในเกมชีวิต และน้องมินก็ได้ถามคำถามที่สำคัญที่สุดว่า แล้วเราจะไปทลายกำแพงพวกนี้ได้ยังไง ต้องใช้เครื่องมืออะไร
ใช่แล้วค่ะพี่ก้อง พร้อมเปิดกล่องเครื่องมือแล้วค่ะ
ได้เลยครับ กล่องเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าให้มานี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าอริยมรรคมีองค์ 8 นะครับ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูขลัง ดูยาก แต่จริงๆ แล้วมันคือหนทางลงมือทำ8อย่างที่เข้าใจง่ายมากๆครับ และเพื่อไม่ให้เรางงนะครับ พี่จะขอแบ่งเครื่องมือ 8 ชิ้นนี้ออกเป็น 3 ชุด เหมือนขั้นตอนการสร้างบ้านครับ
สร้างบ้านเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ ชุดแรกคือ ศีล เปรียบเหมือนการเตรียมที่ดินและลงเสาเข็มครับทำให้ชีวิตเรามั่นคง ชุดที่ 2 คือสมาธิ อันนี้คือการสร้างโครงบ้าน ก่อกำแพงทำให้จิตใจเราแข็งแรง และชุดสุดท้ายคือปัญญา นี่คือการตกแต่งภายในและเข้าอยู่ คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเข้าใจโลกจริง ๆ ครับ
โห พอแบ่งเป็น 3 step แบบนี้แล้ว ดูทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ step แรกกันเลยค่ะพี่ก้อง การเตรียมที่ดินหรือศีล
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านได้ ที่ดินตรงนั้นต้องแน่นใช่ไหมครับ ถ้าเราไปสร้างบ้านบนดินเลนที่พร้อมจะถล่มตลอดเวลา บ้านสวยแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้ ศีลก็คือการทำให้ที่ดินของชีวิตประจำวันเรามันแน่น มันมั่นคงก่อนครับ
แล้วเครื่องมือชิ้นแรกที่ใช้เตรียมดินคืออะไรคะ
เครื่องมือชิ้นแรกคือสัมมาวาจา หรือถ้าให้พูดง่าย ๆ ก็คือการพูดจาดีครับ แต่มันลึกกว่าแค่ไม่โกหกนะครับ มันคือการใช้คำพูดของเราสร้างบรรยากาศดีๆ รอบตัว ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น ไม่พูดคำหยาบหรือคนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ทุกครั้งที่เรานินทาใคร มันก็เหมือนเรากำลังขุดหลุมลงไปในที่ดินของตัวเองนั่นแหละครับน้องมิ้น
จริงค่ะพี่ก้อง เวลาไปอยู่ในวงที่คนนินทากันเยอะๆ ถึงเราไม่ได้พูดเอง แต่แค่ฟังก็รู้สึกว่าพลังงานเราตกแล้ว ใจมันวุ่นวายไม่สงบเลยค่ะ
เห็นไหมครับ มันกระทบเราโดยตรงเลย เครื่องมือชิ้นต่อมาคือสัมมากัมมันตะ หรือการกระทำดีครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลยคือ การกระทำของเราต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร ไม่ไปเอาของที่ไม่ได้เป็นของใคร ไม่ไปสร้างปัญหาให้ความสัมพันธ์ของใครแตกร้าว พูดง่าย ๆ คือใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องคอยหวาดระแวงว่าใครจะมาเอาคืนนะครับ
ใช้ชีวิตแบบที่นอนหลับได้สนิทใจ
ใช่เลยครับ และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในการเตรียมดินคือ สัมมาอาชีวะ หรือการทำอาชีพที่ดีครับ คือการทำงานเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต ไม่ได้ไปหลอกลวงหรือเบียดเบียนใครเข้ามา เพราะเมื่อเงินที่เราได้มามันสะอาดนะครับน้องมิ้น ใจเรามันจะโปร่ง มันจะเบา ไม่ต้องคอยแบกความรู้สึกผิดไว้ข้างใน
พอฟังเรื่องการเตรียมดิน 3 ข้อนี้จบ มิ้นรู้สึกว่ามันคือพื้นฐานของการเป็นคนดีธรรมดาธรรมดาเลยนะคะพี่ก้อง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
ถูกต้องครับ มันคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป พอเราเตรียมที่ดินของชีวิตจนแน่นดีแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 ครับ คือสมาธิ หรือการสร้างโครงบ้านนั่นเอง
ถึงขั้นตอนการฝึกจิตจังๆ แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอที่ดินเราดีแล้ว เราก็มาสร้างเสาสร้างกำแพงที่แข็งแรงกัน เครื่องมือชิ้นแรกในชุดนี้คือสัมมาวายามะ หรือความพยายามที่ดีครับ
พยายาม
ครับ คือเป็นคนสวนที่ดีให้กับใจของตัวเองครับ คอยหมั่นถอนหญ้า หรือว่าความคิดไม่ดีที่มันขึ้นมา แล้วก็คอยรดน้ำให้กับดอกไม้ หรือว่าความคิดดีๆ ของเราทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องหักโหมแต่ทำเรื่อยๆ ครับ
เป็นการดูแลสวนในใจเราเอง แล้วเครื่องมือสำคัญที่พี่ก้องเคยบอกไว้ล่ะคะ
มาถึงแล้วครับ เครื่องมือชิ้นที่ 5 และเป็นเครื่องมือชิ้นเอกในกล่องนี้เลยคือ สัมมาสติ หรือการมีสติรู้ตัวครับ
การรู้ตัว
ใช่ครับ หน้าที่ของมันง่ายมากคือ การเป็นยามเฝ้าประตูใจครับ ยามคนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นั่งดูเฉยๆว่ามีใครเดินเข้า เดินออกจากประตูบ้าง อ้าว ตอนนี้มีความคิดเรื่องงานเดินเข้ามาอ้อตอนนี้ความคิดเรื่องงานเดินออกไปแล้วอ้อมีความรู้สึกเหงาเดินเข้ามา อ้าว ตอนนี้มันเดินออกไปแล้ว หน้าที่ของเราคือแค่เห็นครับ ไม่ต้องวิ่งตามแขกคนไหนออกไปนอกประตู
<laughs> พอจะลองเป็นยามเฝ้าประตูทีไร เผลอวิ่งตามแขกออกไปเที่ยวตลาดทุกทีเลยค่ะพี่ก้อง กว่าจะรู้ตัวอีกที เอ้า ไปไกลแล้ว
<laughs> เป็นเรื่องปกติเลยนะครับน้องมิ้น หน้าที่ของเราก็แค่ พอรู้ตัวว่าวิ่งตามเขาไป ก็แค่ค่อยๆ เดินกลับมาที่ประตูใหม่ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ครับ และเมื่อเราฝึกเป็นยามที่ดีบ่อยๆ ผลลัพธ์ที่วิเศษก็จะเกิดขึ้น นั่นคือเครื่องมือชิ้นที่ 6 สัมมาสมาธิ หรือการมีใจที่ตั้งมั่นครับ
เป็นผลที่ตามมาเองเหรอคะ
ถูกต้องครับ เมื่อยามแค่เฝ้าดูประตูเฉยๆ ไม่วิ่งวุ่นไปไหน ในที่สุดหน้าประตูมันก็จะสงบลงเองใช่ไหมครับ จิตใจเราก็เหมือนกันครับ เมื่อเรารู้ทันความคิดและอารมณ์บ่อยๆ โดยไม่วิ่งตามมันไป ใจเราก็จะค่อยๆ นิ่งและสงบลงเอง เหมือนน้ำในแก้วที่ตอนแรกขุ่นขลัก พอเราวางทิ้งไว้นิ่งๆ เดี๋ยวตะกอนมันก็ค่อยๆ นอนก้น จนน้ำกลับมาใสนิ่งในที่สุดครับ
เป็นสภาวะที่ใจเรานิ่ง สงบ แล้วก็แข็งแรง
ใช่ครับ และพอเรามีบ้านที่รากฐานแข็งแรง คือศีล และโครงสร้างมั่นคง คือสมาธิแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดครับ คือการตกแต่งภายในบ้านของเรา คือปัญญา ซึ่งการตกแต่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เราเห็นความจริง และทลายกำแพงทั้งหมดลงได้ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะมาดูวิธีตกแต่งบ้านหลังนี้ไปพร้อม ๆ กัน
หลังจากที่เราเตรียมที่ดินชีวิตจนมั่นคงด้วยศีล และสร้างโครงสร้างของจิตใจจนแข็งแรงด้วยสมาธิแล้ว ตอนนี้เราก็มีบ้านที่พร้อมเข้าอยู่แล้วครับน้องมิ้น
ค่ะ มีบ้านที่แข็งแรงแล้ว แต่ข้างในยังโล่งๆอยู่เลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ และขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละครับ คือขั้นตอนที่สนุกและสำคัญที่สุด คือการตกแต่งภายในบ้านของเรา หรือที่เรียกว่าปัญญาครับ ซึ่งการตกแต่งนี้เองที่จะทำให้เราเห็นความจริง และเป็นเครื่องมือที่ใช้ทลายกำแพงทั้ง 3 ด้านนั้นโดยตรงครับ
การตกแต่งบ้านด้วยปัญญา น่าสนใจค่ะ แล้วเราจะเริ่มตกแต่งจากตรงไหนก่อนดีคะ
ก่อนจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ เราต้องเลือกธีมของบ้านก่อนใช่ไหมครับ ว่าเราอยากให้บ้านหลังนี้มีบรรยากาศแบบไหน เครื่องมือชิ้นที่ 7 ในกล่องเครื่องมือของเราจึงมีชื่อว่า สัมมาสังกัปปะ หรือการมีความคิดที่ถูกต้องครับ
ความคิดที่ถูกต้อง
ใช่ครับ มันคือการตั้งใจหรือการตั้งทิศทางของความคิดเราไว้ให้ดีครับ ว่าเราจะใช้จิตใจที่สงบและแข็งแรงของเรานี้ไปในทางไหน เราจะแต่งบ้านให้อบอุ่นน่าอยู่ หรือจะแต่งให้ดูน่ากลัวล่ะครับ
ก็ต้องแต่งให้อบอุ่นน่าอยู่สิคะ
<laughs> แน่นอนครับ ดังนั้นเราจึงต้องตั้งทิศทางความคิดของเราไว้ใน 3 เรื่องหลักๆ ครับ คือ 1. คิดที่จะสละออก ไม่ใช่คิดที่จะกอบโกย 2. คิดด้วยความเมตตา ไม่ใช่คิดด้วยความโกรธแค้น และ 3. คิดที่จะไม่เบียดเบียน ไม่ใช่คิดที่จะทำร้ายครับ พอเราตั้งทิศทางของใจไว้ดีแล้ว ก็มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้าย และเป็นเหมือนผลลัพธ์ของทุกสิ่งที่เราทำมาครับ
เครื่องมือชิ้นที่ 8
ใช่ครับ สัมมาทิฏฐิ หรือการมีความเห็นที่ถูกต้องครับ นี่ไม่ใช่เครื่องมือธรรมดา แต่มันคือการลงมือใช้บ้านหลังนี้เพื่อมองความจริงครับ
เราจะมองยังไงคะพี่ก้อง
เราจะใช้ใจที่นิ่งและใสเหมือนน้ำของเราเนี่ยแหละครับ เป็นเหมือนแว่นขยาย ส่องดูลงไปที่ตัวเอง ไม่ต้องไปมองไกลเลยครับน้องมิ้น ส่องดูร่างกายของเรา ส่องดูความรู้สึกที่เกิดขึ้น ส่องดูความคิดที่ผุดขึ้นมา
เหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังสังเกตตัวเอง
ใช่เลยครับ และเมื่อเราใช้ใจที่นิ่ง ๆ สังเกตดูไปเรื่อย ๆ โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปห้าม ไม่เข้าไปยุ่ง เราจะเริ่มเห็นความจริงง่าย ๆ 3 อย่าง เกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราครับ อย่างแรก เราจะเห็นว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป เดี๋ยวความสุขก็มา แล้วเดี๋ยวมันก็ไป เดี๋ยวความคิดดีๆ ก็ผุดขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมันก็หายไป ไม่มีอะไรเลยที่คงที่
ค่ะ
อย่างที่สอง เราจะเห็นว่าการพยายามจะยึดสิ่งที่มันไม่เที่ยงไว้ มันเหนื่อย การพยายามจะกอดความสุขไว้ไม่ให้มันหายไปนี่มันเครียดนะ การพยายามจะผลักความทุกข์ออกไปตลอดเวลามันก็เหนื่อยเหมือนกัน
จริงค่ะพี่ก้อง
และอย่างสุดท้าย ซึ่งสำคัญที่สุด เราจะเห็นว่าเราบังคับอะไรจริง ๆ ไม่ได้เลย เราสั่งความคิดตัวเองให้หยุดคิดเดี๋ยวนี้ไม่ได้ เราสั่งความเสียใจให้หายไปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันแค่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมัน เหมือนเราสั่งก้อนเมฆบนฟ้าให้ลอยไปทางซ้ายหรือขวาไม่ได้ฉันใด เราก็สั่งความคิดความรู้สึกของเราไม่ได้ฉันนั้นครับ เพราะจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ของเรา
มันไม่ใช่ของเรา
และในวินาทีที่เราเข้าใจ ในจังหวะที่สติและสมาธิของเราสมบูรณ์ที่สุด แล้วเราเห็นด้วยใจตัวเองอย่างชัดๆว่า อ๋อ ความคิดนี้มันก็แค่เกิดขึ้นมา แล้วมันก็ดับไปเองนี่นา เปรี้ยง วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่กุญแจถูกบิด คือวินาทีที่เราตื่นจากฝัน คือวินาทีที่ดวงตาเห็นธรรมได้เปิดออกเป็นครั้งแรก
เพราะเราได้เห็นความจริงข้อนั้น ข้อที่ว่าอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็หายไป ด้วยใจของเราเองจริง ๆ
ถูกต้องครับ และเมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้แล้ว กำแพงทั้ง 3 ด้านที่เราคุยกันมา ก็พังทลายลงทันทีครับ เพราะเราได้เห็นแล้วว่ามันไม่มีตัวฉันที่เป็นเจ้าของความคิด กำแพงด้านแรกพัง เราได้พิสูจน์แล้วว่าหนทางนี้มันเป็นของจริง กำแพงด้านที่สองพัง และเราก็ได้เข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริง ต้องแก้ที่ข้างใน ไม่ใช่แค่รูปแบบข้างนอกครับ
โห ในที่สุดก็เข้าใจหมดแล้วค่ะพี่ก้อง เป็นกระบวนการที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ แล้วหลังจากที่เราตื่นแล้ว ชีวิตจะเป็นยังไงต่อคะ เราจะกลายเป็นคนน่าเบื่อไหม ไม่มีความสุข ไม่มีความทุกข์เลยเหรอคะ
<laughs> เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องมิ้น ไม่เลยครับ ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ต้นไม้ก็ยังเป็นต้นไม้ ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้า เรายังคงรู้สึกถึงความสุขเมื่อเจอเรื่องดีๆ แต่เราจะไม่เผลอไผลไปกับมันจนลืมตัว เราจะชื่นชมมันเหมือนแขกคนสำคัญที่มาเยี่ยม แล้วก็รู้ว่าอีกไม่นานเขาก็ต้องกลับ เรายังคงรู้สึกถึงความทุกข์เมื่อเจอเรื่องแย่ๆ แต่เราจะไม่จมดิ่งลงไปในนั้น เราจะเห็นมันเป็นเหมือนเมฆฝนที่ผ่านมา แล้วก็รู้ว่าอีกไม่นาน ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้งครับ
เราไม่ได้เป็นตัวละครที่ถูกเหวี่ยงไปมาในเรื่องอีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ แต่เรากลายเป็นผู้รู้ที่กำลังดูหนังเรื่องนี้อยู่ เราเห็นเรื่องราวทั้งหมด แต่เราไม่ทุกข์ไปกับมันอีกต่อไปแล้วครับ และนั่นแหละครับ คืออิสรภาพที่แท้จริง และนี่ก็คือทั้งหมดของ Hack ธรรมในตอน ปลดล็อค God Mode นะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เห็นแผนที่และกล่องเครื่องมือ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตจากข้างในได้อย่างแท้จริงนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์ตื่นจากฝัน หรือมีคำถามเกี่ยวกับกำแพงด้านไหน ที่ยังรู้สึกว่ามันหนาแน่นเป็นพิเศษสำหรับตัวเอง ลองคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของคุณไว้ได้เลยนะคะ พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเกมนี้จบแล้วนะครับ เพราะสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้เป็นเพียงการตื่นรู้ครั้งแรกเท่านั้นครับ ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องที่ลึกไปกว่านั้นอีกครับ ชีวิตหลังการตื่นรู้ เมื่อชนะศึกครั้งใหญ่ แต่สงครามยังไม่จบ เราจะมาดูกันว่า หลังจากทลายกำแพงสามด้านแรกได้แล้ว มันยังมีด่านลับอะไรซ่อนอยู่อีก และเส้นทางจากผู้ที่เพิ่งตื่น ไปสู่ผู้ที่ตื่นอย่างสมบูรณ์นั้น หน้าตาเป็นอย่างไร ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ